วันนี้เราจะมาเล่นกับ Party Goer กันอุ้ยเจอ ยังไม่ได้เล่นเลยปะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเต้นกันนะ ชอบอีแดนซ์ ตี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  ตีตีตี ตีดึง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  ตกใจเพื่อนนะมีตัวนี้มีตัวนี้ วิ่งโดนหัวมันโดนหัว ไปกีฬามาได้ไง สวัสดีพวกฉันมาเยี่ยมนายแล้ว หลังจากนั้นฉันไม่เยี่ยมนายเลยบ๊ายบาย ฉันไม่อยากเห็นฉากอุบาทนั่นมากกว่า โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่มานี่มานี่ โอ้ เดี๋ยวลูก หน้าหัวคมๆอุ้ย แตกแล้วเหรอ หน้าหัวคมๆ นี่มันตามเรามาจริงๆนะเนี่ย นี่ โอ้นี่ไปอะไรกันนี้ เราต้องไปกดปุ่มก่อนใช่ไหมนี่ทางออก ใช่ใช่ใช่นี่ทางออก <laughs> ปฏิกูเวอร์จะนี่ฉันไม่อยากเยี่ยมนายแล้ว <coughs> ไม่ว่าแต่ ทำไมตัวละครเราทำไมมันโง่จังเลยทำไมไม่มุดเข้าไปอ่ะ ของพวกนี้มันก็น่ากินนะไม่ใช่โต๊ะมัน ก็ไม่ได้น่ากินอย่างที่พวกเองคิดหรอก ห้องใหญ่ๆ เอ้าทำอะไรกันนะ ทำอะไรกัน มาหาเราเฉย ทางมืดจังเลย แบบ เมื่อกี้มึงทำอะไรกันวะ เดี๋ยว นี่น่าจะเป็นที่กดปุ่มแน่นอน เพราะว่า level fun มันหาทางออกยากมากใช่ แต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมมีเพื่อนนะฮะท่านผู้ชมก็เอาไปด้วยก็แล้วกันนะฮะพอดีว่าไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย เพื่อนหาย เฮ้ย ทำไมเอ็งวิ่งเร็วจังเลยวะ ดูดูดึงดูดูดูดึง จุกจุกเฮ้ยมันเลยเร็วมากนะ Bus Beach Party เอ้ย Birthday not funny No jump bottle LL ฉันไม่ใช่ปาร์ตี้โก้อย่างที่พวกแกคิดหรอกนะ เนี่ย แกคิดว่าฉันโง่มากใช่ไหมฮะปาร์ตี้โก้ ไอตัวนี้เป็นตัวหลอกประจำการนะฮะมันหลอกเก่งมากมันเป็น เผ่าพันธุ์ที่ชาญฉลาดแถมมีตัวสีอะไรไม่รู้เหมือนกัน <coughs> สีส้มองเอ้ยสีส้มอมอะไรวะ นี่คือสีส้มนี่สีส้มก็แล้วกัน นั่นจะมีหน้าตาเหมือนสารัก อะไร มันทำอะไรกันโอ้อย่าคิดมากเลย มันก็แค่เป็นเพื่อนกันนะ You are my friend now มันไม่ใช่เพื่อนคุณ เศร้าไปดิเศร้าไปดิ โอเค อีกตัวนึงมันมาหาเราเอ้ยมันจับเราได้ด้วย ถ้าคุณอยากเป็นเนซุกุคุณจงตบมือตัวเองหนึ่งครั้ง เนซุกุจ้า ขอแค่อย่าจำสแกร์มาก็แล้วกันขอร้อง เราต้องไปตรงกำแพงแตกตัวนั้น เราตาฝาดไปหรือเปล่า เอ้านี่มันอีกมุมหนึ่งนี่หว่า เราจะมาสำรวจแถวนี้ เอ้า มาเดินมาทางนี้เหรอวะ ทำไมไม่เข้าใจทำไมห้องปาร์ตี้ บ้าบ้าบ้าเมื่อกี้ไม่ได้พูดไปบอกนะ มันบ้าจริงมันวุ่นวายต่างหาก ว้าวนั่นมันทำอะไรกันนะ เอ้าเดี๋ยวไปดูก่อน ว้าว หวังว่าจะไม่เห็น นั่นติดบัก ออกมากันแล้ว โอ้ไอตัวนี้ก็มีอยู่อีก Come come Oh we talk about มันขึ้นได้ด้วยนะ ว่าไงเพื่อน เอา ไปเล่นอะไรมานั่นน่ะ เพื่อจะมองมันขึ้นมาได้ก็แล้วกันนะ อ้าว IDK เซตาจืนี่นานและสปอตไลท์ เราลอง say goodbye ตัวนี้ก่อน จับเขาแล้ว เป็นเพราะเน็ตอากาศเอ้ยทำไมเราอยู่ต่อหน้ามันอย่างนั้นนะ Alright I can see โอเค เพื่อน เพื่อน Come here Come here Come here all you friend Come here อะไรนี่ หมาน้อย หมาในชีวิตจริงนะคะหมามาหา โอ้ยอย่าเรีย Hello my friend I don't Hello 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 มานี่ดิวะ ทำไมไม่มาหาเราวะ ทางนี้คือ exit From on on
แม่ไปเสียมือใดล่ะแม่ ประกันเขาใหญ่เสียบ่นี่
P A R T Y T เดี๋ยวค่อยมา Come here. Come here. นี่เป็นบ้าอะไรหรือเปล่าวะ เดี๋ยว ฮัลโหลปฏิ E R S เฮ้ยบ้า มันบ้าที่สุดเลย ใช่ มันบ้า มันบ้า โอ้ นกร้อง ฮัลโหลบาร์บีกู ทักทายตัวเอง เออ แล้วแขนใครเนี่ย เฮ้ยไอตัวนี้วิ่งเร็วสุดแล้วแหละ เย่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  วันนี้นะฮะ เราจะมาทำสารคดี Entity นะฮะ ซึ่งไอตัวนี้เป็น Entity 67 ใช่ปะเออ ใช่ใช่ใช่67 นะฮะ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่ ตัวนี้มันชอบล็อกเก็ตอยู่ตลอดเวลา แต่เราควรอยู่ข้างล่างฝั่งตรงข้ามมันดีกว่า เพราะว่ามันสามารถกระโดดขึ้นมาได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่ามันจะดันเก้าอี้มันเลย ทางออกก็อยู่แค่เอื้อม แต่ว่าเราต้องฝ่าด่านตรงนั้นไปให้ได้ก่อน ก็คือ ตรงมืดๆตรงเมื่อกี้แหละ แต่เราต้องฝ่าผ่านตรงชนบทตรงนี้เพื่อได้ ไปแล้วเว้ย <laughs> ยังจับได้อีกวะ นี่มันเหมือนเล่นวิ่งไล่แปะมากกว่า เออ มาจับเราได้ไงวะ เออ จับเราคนแรกเลย วิ่งไม่ได้อะ <laughs> โอเคนะก็ขอกราบ เอ้ย ก็ขอ <coughs> จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมปาติโกพอควรแล้ว นะฮะ บ๊ายบายนะฮะ เงียบบายหน่อย จับใครวะ